โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมตองใน Minecraft เป็น EP 2 นะ EP ที่แล้วผมจะใส่เป็น 1.1 แล้วกันนะ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะ ก็เลย อันนั้นเป็นคลิปอัปเดตเนาะ แล้วก็ผมได้ถางตรงนี้เรียบร้อยเลยเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ว่า paper เราไม่พอ ใช่กระดาษนั่นแหละนะแล้ววันนี้เราก็จะทำการ ถลุงเหล็กนะ ซึ่ง โอ้โห เหล็กคือแบบ คิดดูดิผมเอาสัก6ถังแล้วกัน ใช้เนี่ย6ถังแหละ จะได้ไวเนาะ แล้วก็ มีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Shovel Diamond ไปไหนแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะทำที่คัดแยกไอเทมด้วยนะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยล่ะ อันนี้ไม่ต้องละมั้ง ไม่ต้อง โอเคเนาะ แล้วก็น้ำอย่างเดียว คือผมจะทำ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ไร่ sugar cane เนาะ ซึ่ง EP นี้เราจะทำไร่ sugar cane ก่อน แล้วก็ซ่อมก่อน อย่าดูถูกพลังแห่ง shovel แม่ง ขุดทีได้แบบโล่งเลย ตรงนี้อ่ะคือโล่งเลย ทีแรกมันไม่ได้เป็นพื้นเรียบๆอย่างนี้นะ คือผมมาถางไว้ คือโล่งเลย เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมจะถางตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะ ก็ EP นี้ผมก็จะทำฟาร์ม shovel นะ ซึ่ง sugar cane ผมมีแค่นั้นแหละ เนาะ ผมก็เลยต้องจะทำเพิ่มอยู่นะ เพราะว่า มันไม่พอนะ มันไม่พอทำสมุดอะไรพวกนี้ เพราะว่าผมอยากได้Enchant Fortune เนาะ ซึ่งเวลาขุดแร่เนี่ย เราจะได้แร่เยอะๆ Fortune โอเค เอาละ โอ้โห มันมืออ่ะ บอกเลยว่ามันมือ เฮ้ย เก็บไปด้วยดีกว่า เพราะเดี๋ยวต้องปลูกอยู่ดีนะ เราก็เก็บไปเลยนะ เนี่ย ผมจะเอาให้มันเท่ากับตรงนี้พอนะเนี่ย ไม่ได้เอาเลย นะ โอเคนะ คือผมจะไม่เอาเตียงหรอก ผมจะเอาโล่งเฉยๆนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เห็นอะไรไหม เห็นจากตรงนี้ไหม จากจุดตรงเนี้ย เดี๋ยว เราจะทำการ เงี้ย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  เอ้ยโอ้โหเร็วแรงทะลุ หลังคาไม่ใช่ โอเค ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละนะสักทำสัก 2-3 ช่องเนี่ยเนาะ ใช่ทำโอ้อัชชะ ไม่ต้องเก็บหรอกช่อง ตอนนี้เหล็กเรามีเยอะแล้วเรายิงเหล็กเราเยอะ เดี๋ยวรอเหล็กหมดก่อนนะ พอเหล็กหมดแล้วเราจะเริ่มไม่ยิงแล้ว ดีประมาณนี้นะแล้วก็ ต่อเลย โอ้เอาแล้ว แรงจัด โอ้ยนะ ตรงนี้มันเป็นเหมืองเก่านะครับซึ่งผมก็ได้มาถมไปมากแล้วแหละแต่ว่าก็ถมไม่หมดนะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ โอเคนะ ผมว่าเยอะแล้วนะมัน คนเราจะใช้ sugar cane เยอะขนาดนั้นเลย นอกจากจะถ้าจะเอาไปทำยา speed ซึ่งปกติเราใช้ยา speed กันไหม เอาจริงก็ได้ใช้ไหมผมก็ได้ใช้อยู่นะ โอเคนะไม่เป็นไร ตืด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  โอเคก็เอาอีกสักราง ไป โอเค นี่อะไรอะ แล้วเราก็ทำการ คลิปนี้ผมอาจจะ fast forward ก็ได้นะ ไม่ได้หรอก หรือคนชอบดูจริงๆมันก็ดูได้นะ มัน ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห เดี๋ยว เพื่อ โอ้โห สเต็ปอะไรเนี่ยโอ้โหวางน้ำมั่วเลย เฮ้ย วางน้ำมั่ว วางน้ำ ใครดูอาจจะปวดหัวนิดนึงนะ ปล่อยไปเถอะมัน ตืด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  นี่ตรงมาตรงนี้ เต็มละแล้วก็ น้ำมันบักอะหรืออะไร วาง infinite ยัง โอเค infinite ละ จริงๆไม่น่าทำน้ำมาเยอะเลยนะ ชะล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 ะ ผมอาจจะทำฟาร์มนี้เป็นฟาร์มไอเดียแล้วก็ผมอาจจะเขาเรียกว่านะ นิ่งยัง นิ่งแล้ว โอเคนะ วางไปวางไป วางไป โอเค ฟาร์มไปผมอาจจะไม่ได้ทำฟาร์ม sugar cane auto นะ หรืออาจจะทำเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ ผมเป็นพวกชอบทำแค่พอใช้อะครับคือ แบบ เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ ผมชอบทำแค่พอใช้อะนะแบบไม่ใช่แบบทำแบบเขาเรียกอะไรอะ เวอร์วังอะนะคือ มันจะเดินตกทำไม เอา เขา ผมน่าจะพูดย้ำหลายรอบแล้วก็คนเดี๋ยวเบื่ออีกนะ ก็ผมก็ชอบทำแค่แบบสมมุติฟาร์มเหล็กอย่างเงี้ย ฟาร์มเดียวก็น่าจะเหลือๆแล้วนะผมว่าไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวกินก่อนเนื้อเราเยอะเนาะ เยอะมากๆเลยแหละเพราะว่าเรา มีฟาร์มวัวไงมันก็เลยดูเยอะเนาะ แล้วตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ คืออะไร ฮะ มันเป็นไอ้นี่เหรอ ระบบใหม่ของ Minecraft เหรอถ้าน้ำถ้าเขาเรียกนะพื้นไม่เต็มมันใจนี่เหรอ ถ้ามันเต็มแล้วก็ เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราเอาดินไปเก็บดีกว่านะ แล้วก็เราจะเอา sugar cane จากตรงนั้นอะมาปลูกเนาะแล้วก็ อุ้ย จำไม่ขึ้น เอา เฮ้ย จำไม่ขึ้นอ้าวออกอีกเอ้ยแจ๋ว ใกล้ๆไป โอเค เราก็จะลบตรงนี้เลยเนาะ โอเค ตอนนี้มี sugar cane อยู่ sugar cane อยู่50ต้น แม่ พุตเนอร์นะโอ้โห มา แล้วก็เอา ท็อตออกนะ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผม ล้อมรั้วอยู่แล้วนะครับ ก็วันแรกเราอาจจะได้แค่ไร่เดียวก่อนเนาะ ซึ่งก็ผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละนะ เนี่ย ก็เพียงพอแล้วแหละมั้งนะ ก็คือทำเซตตรงนี้1เซตเนี่ยผมว่า มีใช้แบบเบื่อตายเลยอะคือแบบ ก็เยอะนะแต่ว่าถ้าจะทำเป็น challenge ก็ได้อยู่นะแบบเยอะๆอะไรเงี้ยโอ้ไม่ได้เลย ของเปิด ฐานนะ เดี๋ยวผมควรจะทำท็อตแล้วก็ล้อมรั้วด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปเอาท็อตกันแล้วก็เก็บดินกันดีกว่า เฮ้ยชอ ถ้าใครดูผมเล่น Minecraft ผมอาจจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะเนาะเพราะว่า ผมชอบให้มันแบบเรียวๆอ่ะคือแต่น้องๆบางคนอาจจะบอกว่ามันเปลืองเวลาอะไรเงี้ยเนาะ ก็มันก็จริงแหละครับแต่ว่าผมว่าให้ดูแบบเรียวๆมันสนุกกว่ามันแบบ ได้ดูไปพร้อมๆกันนะว่าผมทำอะไรอะไรเงี้ยเนาะ เฮ้ยแล้วก็ผมจะเอาอะไรนะเอานอนก่อน ปั๊มโอเคเนาะ ก็เอา นี่มา เนี่ย ของดีของเด็ด พอไหมเนี่ย เอาไหม กันไม่พอนะแล้วก็รั้วดำผมชอบมากเลยหิน เขาเรียกอะไรนะหินฉนวนลึกหยาบอะ มันน่าจะอ่านว่าหิน มันเป็นหินใต้ดินอะ แล้วไม้ผมก็มีเยอะมากไม่ต้องห่วง แล้วมีฟาร์มไม้อยู่ตรงนี้ด้วย ฟาร์มไม้บวกกับเลื่อยที่ตัดได้ฉับๆนะ ก็ทำให้เราแบบ อยู่ได้นะครับมาดิ มาทดสอบ หน่อย damage เท่าไหร่เนี่ย10ได้ แล้วก็ตอนมันอัปเดตเป็น ของอะไรนะ ที่เป็นของ Nether อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า damage มันเพิ่มหรือเปล่า หรือเพิ่มแค่ความถึกอย่างเดียวนะ จริงๆเอาพรมมาวางก็ได้นะเนี่ย เอาพรมมาวางแล้วก็โดดข้ามใช่ไหม นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็เอาท็อตมาปักรอบๆเนี้ยแหละนะ โอเค หมดไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเซตแรกนะ ไม่ต้องห่วงนะ ผมมีสำรองไว้เยอะ ผมเอาไว้ใช้สร้างของ ผมอยาก มันมีอยู่2อย่างที่ผมอยากสร้างนะ ก็คือสร้างบ้านแบบปราสาทเนาะ ใช้บิกอันนี้แหละสร้าง กับ เขาเรียกอะไรนะ สร้างแบบ มนุษย์ถ้ำเนาะ ซึ่งจะเป็นแบบบ้านแล้วก็เป็นหลุมลงไปแล้ว อันนั้นก็สวยนะ เดี๋ยวไว้ดูอีกทีนึง แต่ผมว่าสร้างเป็นแนวปราสาทก็สวยนะรอบนี้ โดยที่ว่าตรงนี้จะเป็นเป็นไร่เนาะ เป็นไร่ใช่ เพราะว่าตรงนี้ผมกะจริงๆแล้วกะเอามาทำเป็นไร่นะ ไม่ได้เอามา อ้าว วัดวางผิดนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะก็ผมกะเอามาทำเป็นไร่นะเป็นเหมือง เอาไว้ลงเหมืองช่วงต้นเกมเนาะ แล้วท้ายเกมก็จะไปสร้างบ้านจริงๆจังๆอยู่เนาะ แล้วก็จะเคลียร์ตรงนี้ให้โล่งก่อนนะ พื้นตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยผมจะเอาให้โล่งเลย นะ แล้วก็อันนี้มา ผมว่าเอาไว้โดดเข้าฟาร์มได้อยู่นะ เราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาวางนู่นวางนี่นะเนี่ย ครับมา เนาะแล้วระหว่างนี้อ่ะเรายังไม่มีไฟก็ จริงๆผมไม่ได้ลง overlay มาใช่ไหม จริงๆผมอยากลง overlay มากเลย โอเค อันนี้มันหาย bug แล้วนะ มันไม่ลอยแล้ว ซึ่งปกติอ่ะ ที่ผมวางใช่ไหมวางบนรั้ว มัน bug ครับ คือมันเป็นไฟลอยๆอยู่บนรั้วเลย มันไม่ได้ติดรั้วแบบนี้นะ คือมัน แล้วก็ จะมีน้องคนนึงเนาะ ก็มาถามว่าพี่ปักไฟอะไรเยอะแยะใช่ไหม ผมเห็นอยู่มันเป็นคลิปเก่าแล้วแหละ ตรงคลิปของ มอดไอ้อะไรนะ ที่ผมเล่นปืนอะ ผมบอกหลายรอบแล้วนะผมเป็นคนชอบแสงสว่างนะ ก็คือใครเห็นผมเล่นแล้วปักไฟเยอะๆแล้วขัดหูขัดตาผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็ผมชอบปักไฟอ่ะ คือเข้าใจไหม ถ้าผมมีท็อตอ่ะมีท็อตเต็มมืออย่างเงี้ยกลางคืนผมก็ปักแม่งหมดนั่นแหละ อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้กวน ถ้าผมมีผมก็ปักหมดอ่ะ พูด จริงๆเลยถ้าผมมีผมปักหมดมืออ่ะถ้ามันมืดอ่ะ เชแล้วตรงนี้ฟาร์มข้าวเดี๋ยวผมเอาอาหารไปให้วัวก่อน นะแล้วก็ กล่องดิน กล่องกำแพงเอาเก็บท็อตไปดีกว่านะ คือผมถือท็อตไม่ได้อะตรงๆนะเพราะผม เห็นปะ คือมัน เอาเก็บนิดนึงก็ได้อย่ามันรกเกินคือผม ชอบเอาท็อตแบบพอมันมืดใช่ไหมพอมืดผมก็ชอบเอาท็อตปักครับคือแบบปักแม่งหมดอะเห็นนะ คือปักเนี่ยปักแม่งรอบเนี่ยปักจนท็อตหมดตัวเนี่ย ผมปักทั่ว ฮะ ไม่รู้ว่ากลัวอะไรเหมือนกันรู้แต่ว่าปักแม่งหมด ตืดตืดตืดอ้าวมันยังไม่โตนี่หว่าไม่นะ ผมอยากให้วานิลามันคลิกขวาได้จังเลยอ่ะคือเราจะได้รู้ว่าต้นไหนโตไม่โตนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมเลี้ยงพวกหมูด้วยเนาะ ซึ่งพวกหมูเนี่ยมันได้แต่เนื้อไงซึ่ง ผมน่าจะเอาไว้เลี้ยงแบบท้ายๆเลยอ่ะเนาะ ท้ายๆรองลงมาจากแกะแต่ว่าแกะเราเอามาประดับบ้านได้ไงทั้งพรมทั้งอะไรพวกเนี้ย คือเวลาสร้างปราสาทอ่ะเราต้องการพรมแดงอยู่แล้วครับ พวกพรมแดง อะไรพวกเนี้ย เนาะ เอากินซะนะเยอะๆจะได้โตไวๆ หมดยัง ผมว่าหมดแล้วเคหมดก๊อกแล้วไอเนี่ยเอาใครบอกว่าเอาไปทำอะไรได้ช่วยบอกผมหน่อยนะอันเนี้ย เนี่ยซินอะไรอะซินนิวอะ คือมันคืออะไรอะมันเอาไปทำอะไรได้บอกผมด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไรได้ หรือมีไว้ประดับเฉยๆ ประดับประดาประดับประดับประดับประดาไม่ใช่ อันมา โอเควันนี้ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็ใช่ครับ นั่นก็คือ สร้างฟาร์ม sugar cane เนาะก็ อ๋อแล้วก็ปกคลิปอะผมลองทำตามแล้วก็คือแบบเขาบอกว่าเอาคลิปเราเนี่ยแหละ ตัดดูเนาะก็คือเหมือนแบบไปทำตัดในคลิปเลยก็คือเหมือนไปแคป จากโปรแกรมที่เราตัดต่อนะแล้วมันก็จะเป็นรูปออกมาอย่างเงี้ยซึ่งผมไปทำแล้วครับปรากฏว่าผมทำตามเขาแหละแต่ว่าผมน่าจะยังทำไม่เป็นเนาะ มันก็เลยไม่ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรผมก็จะฝึกทำเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวก็กลับไปดูใหม่จนกว่าจะทำเป็นนะก็ ผมบอกได้เลยผมว่าอยากจะทำคลิปให้มันดีๆกว่านี้นะให้มันมีคุณภาพ นะติดตรงที่อย่างแรกเลยคอมผมกาก กากแต่กากไม่มากนะก็ กากแบบพอดีพอดีนะไม่ได้กากมากนะ อย่างที่สองเลยก็คือผมเพิ่งจะหัดตัดต่อเนี่ยแหละมาหัดตัดต่อตอนทำคลิปเนี่ยแหละคือ แต่ก่อนไม่เคยตัดต่อเลยนะก็ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดนะก็ ใครดูวิดีโอที่ผมตัดแล้วขัดหูขัดตาหรือว่าไม่ถูกใจไงก็ขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะ เพราะว่า ผมยังไม่เก่งเนาะ แต่ก็จะพยายาม ให้ดีที่สุด ว้าวแบบ อุ้ยไม้เยอะแล้วนะ เฮ้ยแต่เก็บไว้เยอะๆก็ดีนะเผื่อเราเอาไปสร้างอย่างอื่น เราต้องใช้ไม้ทำนู่นทำนี่เยอะแยะเลยแหละ แต่ติดอยู่ที่ตรงใบไม้แม่ง ร่วงช้าคือแบบ กว่าจะร่วงนะ แล้วผมก็อยากได้อานด้วยแต่ผมลืมไปว่า มันเล่นแบบวอลลีลานะซึ่งอานไม้อานม้าครับไม่ได้นะ ใช่อานม้ามันครับไม่ได้มันไม่เหมือน mod นะไม่เหมือนที่เป็น mod adventure อะไรพวกเนี้ย อานม้ามัน craft ได้ใช่ไหมล่ะอันนี้ว่า craft ไม่ได้ไงผมลืม <laughs> ผมก็เอาหนังไป craft กับเหล็กแล้วก็ string ตั้งนานนะผมก็เอ๊ะทำไมมันไม่ได้นะผมก็ลืมตัวไปว่าผมเล่น ออกแนววอลลีลานะ ไม่ออกก็วอลลีลาแหละแต่มีเครื่องมืออุปกรณ์ ไฮเทคแค่นั้นเองนะอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย นะ แล้วก็ไอ้บักที่เป็นจุดควันดำๆนี่มันคืออะไรอ่ะเนี่ยบางทีผมวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย หรือเป็นควันท็อตก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจ เอ้ยเดี๋ยวผมจะเก็บนี่ทำไมนะก็ เอาจริงมันก็เสร็จแล้วแหละนะ ที่ผมมาทำรู้ไหมผมมาทำอะไรตอนนี้ก็คือคลิปมันสั้นไปไง ก็เลยพาท่านผู้ชมมาฟังผมบ่นนะ ฟังหน่อยนิดนึง นะ เผื่อเหงาไงช่อง ชื่อแบบดูช่องอื่นจบแล้วไงไม่มีอะไรดูก็มาดูช่องผมได้ นะ โอเคเนาะแล้วก็ คืนพระจันทร์เต็มดวงอ่ะเดี๋ยวผมจะมาล่าสลามดูนะ ก็น่าจะทำเขาเรียกอะไรนะ ลูกสูบใช่ไหมลูกสูบดินเหนียวใช่ไหม เครื่องดันอะเครื่องดันเครื่องดูดนั่นแหละ ทั้งดันทั้งดูดเสียวไม่ใช่ EP หน้าหรือ EP ไหนไม่รู้ แต่ว่าเดี๋ยวหลังไมค์ผมอาจจะต้องไปหาหมู่บ้าน NPC ให้ได้ก่อนนะ เพราะว่าผมจะทำการ ขยาย พันธุ์ NPC แล้วก็ ทำฟาร์ม sugar cane ไว้แล้ว เดี๋ยวจะต้องทำ NPC รับซื้อกระดาษนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ปั๊ม Emerald แล้วก็เอา Emerald มา ซื้ออานม้าได้อยู่ แต่ต้องทำกับ NPC ที่มันขายหนังใช่ไหม อันนั้นพอถึงเลเวล 5 ปะ น่าจะเลเวล 5 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดไม่ได้เล่นวอลลี่ลานานนะ น่าจะเวล 5 แล้วมันจะขายให้เราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ก็อู้ นี่เนาะ แล้วก็ดาบเราตอนนี้เป็นกวัดแกว่งนะ แล้วก็ คม บัดมือ ใช่ เราเก็บต้นอ่อนไว้เยอะๆหน่อย คือผมวิ่งนี่ผมวิ่งเก็บต้นอ่อนนะเนี่ย คือมันจะได้ไม่นั่นนะ เว้ยเลยนั่นอย่างสูงเลย อู้ดูดิ ขึ้นไปสูงมากเลย คืออันนี้ก็ปล่อยมันนะเนี่ย ไอ้ต้นเนี่ย พอแล้วมั้ง เก็บไป แล้วก็มีอะไรอัปเดตอีกไหม ก็มี เก็บไว้นี่ไม่ได้ใช้ นะ ก็มีอัปเดตอยู่นี่ คือใกล้เต็มแล้วแหละ เนี่ย มันขาดอยู่ไม่เท่าไหร่ละ คือถ้าเวล 30 อ่ะ ผมอยากได้ fortune ประเด็นหลักเลยอ่ะ คือถ้ามี fortune ใช่ไหม เราก็จะสามารถ ขุดแร่ได้อย่างเมามันนะ คือสายขุดแร่ เก็บไว้นะ แล้วก็ผมอยากจะสร้างพวก เขาเรียกอะไรนะ เก็บกันเก็บ พวก กล่องเก็บคัดแยกของนะ ก็คือ เราต้องคัดแยก item เนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่มี mod storage เนาะด้วยความที่ว่าผมเล่นวอลลีลาด้วย ก็อาจจะต้อง ทำที่เก็บของใหญ่ๆนะ แล้วก็คัดแยก item ซึ่งหนามวัวจำเป็นมากนะ เพราะว่าผมจะต้องทำ item frame ใช่ไหม แล้ว item frame ใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นนาน ใช่ป่าวะ item frame อ่ะ มันเป็นภาษาไทยนะ ผมลองพิมพ์กรอบรูปก็ได้ เอ้ย มีกรอบเรืองแสงด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ เอ้ย มันมีฟาร์มที่ทำให้เกิด squid เรืองแสงไหม ปลาหมึกเรืองแสงอะ คือผมไปเจอในถ้ำนะ แล้วผมก็ฆ่ามัน เนี่ย squid เรืองแสง เอ้ย ลองทำดูไหม ป้ายมันเรืองแสงยังไงอะ เอาหนังมาหนึ่งอัน ผมอยากรู้อะ ด้วยความซนเราจะมาซนไปด้วยกัน บางคนว่าโอ้รู้แล้วอะไรเงี้ย โอ้พี่ผมรู้แล้วตั้งนานแล้วพี่เพิ่งรู้เหรออะไรเงี้ย ใช่ครับผมเพิ่งรู้ ผมเพิ่งกลับมาเล่นวอลลี่ลานี่เองนะ เอาแล้วผมเอา ไอ้หมึกเรืองแสงไปไหนแล้วล่ะ เหมือนหลอนนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ครับ ปั๊บ มันเรืองแสงยังไงอ่ะมันอยู่ปั๊บอ่ะ ฮะ มันเรืองแสงยังไง มันเรืองแสงยังไงในที่มืดเหรอหรือไงเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ มันเอ้าไม่ใช่ ต้อง ดับไฟกันไหม ฮะ มันเรืองแสงยังไง นั่นดิ แล้วบอกว่าเป็นกรอบรูปเรืองแสง ฮะ กรอบ item เรืองแสง item เรืองแสง มันต่างกันกับ item frame ธรรมดาไหมผมขออนุญาตลอง craft ดูแล้วกัน ต่างกันไหมอ่ะ ต่างไหมอ่ะผมว่าไม่ต่างนะ หรือว่าผมคิดไปเองหรือผมใช้ไม่ถูกวิธี ฮะ ผมใช้ไม่ถูกวิธีหรือเปล่า ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ผมใจอย่างเดียวผมไม่รู้ ว่าจะได้สักวันได้มีคนมารับที่บ้านแน่ๆไม่ไหวไม่ไหว จริง ไม่ไหวแล้วผมไม่รู้ผมไม่รู้ ก็ผมไม่รู้ ตืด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  เก็บไปเก็บไปไม้ไม่สำคัญหมดความสำคัญแล้วไม้ โอเค เนาะแล้วก็นี่ ผมพามาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ผมได้ถางไปแล้วเห็นนะ คือผมมานั่งถางคือแบบโอ้โห คือเปลือง diamond ไปหลายก้อนมากเลยอะ เปลือง diamond หลายก้อนมากเลยอะ มันคือมัน สะกิดอะรู้จักสะกิดปะ สะกิดอะ นะมันก็สะกิดอะครับ เนี่ย เหมือนมดกัดอะครับ ทำอะไรอะ ทำอะไร นะก็ อย่าห้าวแล้วกันหมายถึงเราอะอย่าห้าวมันมีเกราะป้องกันเท่านั้นแหละไม่ได้นะโดนตีตายไปแล้วแต่อย่าห้าวกับ creeper นะเพราะชุดมันไม่ได้กันแรงระเบิดใช่ไหม creeper บึ้ม เติร์ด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  อันนี้คือมาวิ่งเล่นให้มันครบเวลาใช่ไหมเนี่ยคนดูแม่งเบื่อแน่เลยแบบโอ้ยพี่ทำอะไรเนี่ย หน้า เอาตายมาตี monster ให้ดูว่าดาบเราแรงแค่ไหนแต่ผมว่าเอาตรงๆแม้ขวาน enchant น่าจะตีแรงกว่านี้เยอะ ไอ้นี่แบบ แต่มันอันหน้ามันก็ตีไวกว่าใช่ไหม นะแล้วก็อ้าวสวัสดีเจ้าหนู อยากได้ขนมไหมขนม ขนมไม่กิน เฮ้ยถึกอยู่นะเนี่ยอ้าวตาย ไม่นะซอมบี้ไม่นะ ไม่นะซอมบี้ลาก่อน พอเหอะไปหมดเวลาเล่นและ28นาทีแล้วเนี่ยนะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบายก็มาเสนอหน้าตอนปิดคลิปเนี่ยนะ เสนอหน้ามา อยากปิดคลิปด้วยอ่ะโอ้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย